ได้ได้ได้
ระวังกับดักเขาล้อมมันหมดละ
เจอ
อย่าง
เหมือนมันยังไม่รีหรือเปล่า โอ้สองดาว แล้ว
ไปตัวเดิม
ของเขาไม่มีอะไรนะออกไหม
เอาเดี๋ยว ได้ของไม่ดี
ซื้อไปไม่น่ามีประโยชน์นะ เขาลืมมาไอ้นั่นเขียวใช่ไหมเนี่ย
แต่มันยังไม่รีวะ ดันเนี่ย
นั่นน่ะดิ เราต้องไปหาอย่างนี้มาอีกหน้าตาเหมือนกันด้วย
เดี๋ยวเจอรถขุดหินไถไปไถมาแล้วก็เจอเอง
เออเขาว่าจะไปหาไทยที่ก่อน
ระบบมนุษย์
นี่นี่นี่ อยู่ใกล้บ้านเราเลย ไอ้ที่นั่นตัวอะไรอะนะ สามดาว <laughs> เฮ้ยเราเข้าได้จริงๆเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หน้าไม้
เพราะเราหาที่ลงก่อนเพราะ
บาลิตะ
มันต้องยิงกันด้วยกัน
ไอ้เฮียโดนสอยไม่รู้หักเลย
แล้วโดนเหรอ อ๋อมันยิงเรา
ไม่โดนแต่มันยิงเดียว
เห็นละ
อืมเจนไม่ค่ายเพิ่งมาสร้าง คนไหนกูจะได้กินเมียมาเนี่ยโอ้ยปะ เจอขวดอีก
เออว่ะเราไม่ได้เอาเนื้อมันกลับไปนี่
เออเออขวดอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โว้ยให้มันขุดหินเนี่ย
<laughs> ไม่กล้าเลย ไม่กล้าลงไปเลยวะ
เอ้ยเองจะมาแย่งขุดหินก่อนเนี่ยจะขุดไม่ได้นะเว้ยทำลายทรัพยากร
เออตกลาวา
เอาไหมนะ
I'm ready
ไหนดูซิข้างในปราสาทมีอะไรอะ สามดาว โอ้บาริต้า อยู่ทุกหัวมุมเลยเหรอ
เอาส่งให้นักยิงก่อนแล้วกัน
โอ้จิต
มันมีเลือดปะ
เขาทำลายบาริต้าไม่ได้
เรายิงสามดาวก่อนมาทางนั้น
โอ้
อุ้ย
เผลอๆมันต้องใช้เครื่องเจาะหินมาทำลายที่นี่นั่น ถ้าแม่งประตูมันล็อก
เขาเห็นทาง อ้าว ดูก่อนเขาเห็นทาง 3 ดาวเต็มเลยตีไม่ถูก
เออเด้อเด้อเด้อ
ป้องไว้ข้างหลังเลย เปิดไม่ได้จริงเลย
ใบตาพังได้
ตีไม่เข้า
พังไปหนึ่งละ
สวยสวยสวย
บนนกคันตะเภาอ่ะ
ของดี
เอาเอาเอา
โอ้โหโอ้โห <laughs> ธนูแม่งยิง น่ากลัวจัด โอ้
โคตรเจ็บเลย
นี่แน่ เอ้ยยิงอะไรเกรงใจประสาทตัวเองด้วยมันยิงของตัวเองพังมันก็ไม่สนใจแล้ว นี่แน่น้อง
อืมเจ็บแน่
นี่แน่น้อง
โอ้ยเหี้ยหลังสีดาว โลกใบนี้มันวายไปหมดแล้ว
งั้นสลาม มีลาวาบ๊อบอยู่ข้างหลังเลย
ไอ้นั่นแหละที่เขาต้องการ
ที่เรามีคาถาอะไรเขาใช้ปะ มีไหม
ไม่ เอาเป็น
หน้าไม้ หน้าไม้มันก็มี
มีอะไรนะ
บอมบะดะ
ไม่ต้องห่วงหมดเหมือนกัน
นี่นี่นี่ นี่นี่ มันยิงแรงจังวะ จะมาทั้งปราสาทเลย เออมันมาทั้งปราสาทเลยอ่ะ ไม่เล่นง่าย แม่งตีแป๊บเดียวได้ไอ้ของอันนั้นด้วยที่เราใส่ไปตัวเพิ่ม damage เพิ่มอะไรเงี้ย
มีถล่มมันอิวอิวอิว
ดูแกนดาร์ไหม ตรงนั้นฮิวเหรอ ใครอนุญาตให้แกฮิวกัน
มันหิวเด้อ
เออเห็นมันมีพลังอะไรเขียวๆไม่รู้
คาถากูได้ระเบิดก่อนแน่เนี่ย โอ้แค่เหล็กแหลมข้างบนนี่ก็ยืนไม่ได้หรอ โอ้เฮมีลาวาบอบเด้อ เอาโอ้โอ้
เฮ้ยไปฮิวก่อนเจ็บมากเลย
เออยังใส่ โอ้ยโอ้ย
เจ็บนะ แกกล้ามาตีฉันตีเองเองเจ็บ
ยังไม่ทันได้เข้าไปในตัวปราสาทเลยมันดุอ่ะ
เออแม่งเกิดแต่3 ดาว2 ดาว
พยายามป้องกันไว้ที่ขวา เอ้ย ชิต
ฉันตีอยู่ฉันตีอยู่
ป้องปิงป้องปิง หลบหลังหินเงิน เสียงตัวอะไรไม่รู้เยอะเรา คงไม่มีใครอยากไปสวัสดีมันแน่ กระดูก ก้อนหิน ก้อนหินกระดูก ก้อนหิน นี่คือประตูเมืองมันเปิดไม่ได้ด้วย
มันบังคับให้เอาไอ้นั้นเครื่องเจาะมาอย่างเดียวเลยฮะ
ใช่ ไม่เจนคำอธิบายไว้ไม่เจาะประตูเมือง
ลากมาไหมเดี๋ยวเขาไปให้
ไม่อะ เราเข้ามาได้แล้ว
What
อะไรอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อ
โนไลท์คืออะไร โนไลท์ แน่อะไร
ไม่รู้อะของใหม่ปะ
เฮ้ย
มันมีของข้างในอุ๊ย
ยังไม่จะโตโอ้ยเหี้ย สองดาวฟันทีครึ่งหลอด
โอ้น้อง ตาก่อนเลย
ขนาดโดนคาถาเวทมันยังอึดเลย
โคตรอึด
สองดาวเพิ่มไปสองตัวมันมีที่เกิดเหรอวะทำไมมันเกิดรัวๆเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ชิบหายละ
ไอ้แท่น
มันจะ
นั่นแน่เลย แค่ระวังระวัง
เออ ถ้าเรารีบไม่เข้าไปหาของมันเราตายแน่นอน
ใช่ ถ้าเราไม่เอาไอ้เครื่องนั้นมาเราจะเข้ายังไงวะ
ประเด็นมันเกิดเรื่อยๆเลยพวกเนี้ย
ใช่เพราะว่าเราลองทุบไปที่ทิ้งอยู่ เออใช่มันคือที่นั่นบูชามาให้แล้วพังแล้วพังแล้ว
แล้วแร่โนไลท์นี่เขาเป็นมาจากไหนวะน่ะ
โลล่าโลล่า
เออว่ามันต้องใช้ที่วางประตู ขุดไม่ได้ด้วย
ทูฮาร์ด เอ้ยกำแพงขุดได้เห็นนะ แต่มันจะนานแค่ไหนวะเนี่ย มันนานมากเลยนะเขาว่า
แล้วมันปวกแล้ว แต่เดี๋ยวกุ้งได้นะ เจอปวกแค่บ้าน เข้าไปได้เรื่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยขุดมาโดนมุมไอ้นี่มีไอ้ <laughs> นั่นวางบังอีกหน่อยนึง เอาไปไงดีเจาะเจาะอีกหน่อยก็ได้
ๆจับมุมนี้แทน
เขา เออ เขามีพลังเดอะควีนเขาขุดแรงมาก
ประตูล็อกทูฮาร์ดแต่วิ่งเจาะกำแพง
ประตูแม่งอึดกว่ากำแพงอีกอะ
นั่นน่ะดิ กำแพงโหดอึดกว่าประตูไม่ใช่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะไอ้นั่นมันพังแล้วเหรอ เออว่ะเหมือนเคาะไม่โดนเสาพังไปแล้ว
เข้าไปได้ไงวะ อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวนะ มันน่าจะต้องเคาะปะ นี่ไง
โอ้โอ้โอ้ Bell fragment
เขาได้อะไรไม่รู้นี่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 เอาไปจับ พลัง ซึมซับ
Gem cutter วะ
ใช่ นี่แหละอาจจะได้มีจุดประสงค์ในการหาของหน่อย
เขาได้อะไรไม่รู้เราไม่จับดิ
น่าจะหมดแล้วปะ
ได้ fragment ยัง Bell fragment
เออว่ะ หุ้ยฮันเดอร์ลิงเบอร์เซอร์เกอร์ของดีของดีของดี
ไอ้ fragment
นี่
คันตะเพาลองจับเดียว
โอ้ จับแล้วจับแล้วเห็นแล้ว
โอเคกลับกันเถอะ
หนักหนักหนักใช่ไหมถ้าหนักเดี๋ยวเอาเก็บเอง เอาไปทิ้งทิ้งทิ้งน่องไก่อยากกินก็ทิ้งที่บ้านมีเยอะ ไป ว้าว
เอส่งสัญญาณเรียกกลับที่บ้าน
ว้าวเลยว้าวเลยอย่างเงี้ย
เว้ย What
ได้อยู่
เว้ย อ๋อมันมีหนามเหรอคันตะเพาเออ
อ้าว
มันความแล้วมันทำไมมันเป็นอย่างนั้น
โอ้ย เออว่ะ
ไปทำมันความไปเด้อ
เราจะยกมันได้ไงวะ
เออมันความแล้ว
เอาใหม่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 นะ เดี๋ยวเรารอแรงปุ๊บพอจังหวะหนึ่งมันยกสูงให้แรงดันข้างล่างโอเคปะ
อืม
เดี๋ยวเราดูจังหวะนะครับไปแล้วอึ๊บ <laughs> ไม่ได้อะ
มันทำไว้เลย
ไงดีวะ เออมันล้มอ่ะ เออ ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> มาครึ่งทาง <laughs> ออกไม่ได้ เออว่าเราดันด้านนี้ก็ได้นี่หว่า เออ
เย่ ว่าทำไม่ดีเท่าไหร่ยิงไปทางนี้
<laughs>
หนูว่าตั้งไว้ตรงนี้ อ๋อมันมีหนาม หนามที่ไว้ปักพื้น
รู้เรื่องเลย เหล็ก สี่ไฟวูดแล้วก็หนัก เนี่ยอยู่ไหนอะ
อาอยู่ตรงไหนสวนสัตว์
อุ้ย แล้วเวลาแบกอยู่บนหลังดูแบบ เท่อะ
ทำไมให้แบกอยู่บนหลังก่อน
ตัวอาตัวอา
โอ้ ว้าว
มันช่วยเราตีใช่ไหม แล้วมันไม่มีเลือดด้วย เฮ้ย
และเหมือนจะไม่กินเนื้อเขา
ได้สองอันเลยเหรอ สาม ก็ไม่ใช่ละ อ๋อได้มันสาม
ไปแม็กซัม เจ๋งว่ะ
จริงว่ะ ตอนนี้ก็หมุนอาวุธกันหัวโยกเลยไฟสายฟ้า <laughs> วนๆไป
มันเรียกมาได้เป็นฝูงนะแต่ว่ามันอยู่ที่ระยะเวลาของมัน duration
อ่ามีดูเรชั่น
เฮียไปลองกับตัวไหนเดียว เมียนเมียนเมียน ใจเนี่ย
สวยด้วยเท่ด้วย
โอ้โอ้โอ้ เกือบตาย
มันเท่
โอ้แรงอะ โอ้แรงจังเลย แรงจังเลยล่ะ
กำลังส่องที่รักอยู่ อุ้ย แล้วมันไม่ใช่ว่ามันตีทีเดียวแล้วมันหายไปเลยนะมันตีแล้วมันเคาะเรื่อยๆมันเลือดก็ไม่มีน่าเกลียดนะวะ
ใช่ไม่เจ็บ โอ้ปลาโดนหมอนเนี่ยเจ็บ
เข้าใจแล้วว่าทำไมเจ้า สีเขียวมันถึง หายาก เพราะว่าถ้ามาในฝั่งของอาวุธ มีลีบ้างนะมันบอกว่ามันตีแล้วมันจะติด immobilize คือมันขยับตัวไม่ได้อะ
โอ้ชิต เจอขั้วลิ มัน
จะบอกว่าวอลคิลี่ก็ไม่ไหว
ไม่มีใครไวหรอก โหดขนาดไม่ นิวเมเทเรียล อะไรวะเนี่ย แว่นตา กระดูกร่าง โหดจัดเลยว่าจะนี้ให้ผ่าน คุ้มค่าอยู่
ของดีของดี ฮ่าฮ่า
ไม่มีเลือดไม่มีอะไรโอ้โหไม่เวียนมาเลย อาวุธดี
คือมอนมันควรจะตีได้นะตีสวนหน่อยอะไรอย่างงี้
โอ้นี่จริงช่วย
แม่งโหดมาก
ทำไมต้องกด R เอาเก็บไว้ด้านหลังวะ
ไม่รู้ ควรเก็บอยู่แล้วอะ